สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ My Dear Journey ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตพลังงานให้กับชาวธนูประจำปี 2568 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ภาพรวมของเพื่อนๆชาวธนูในปีหน้านะคะ จะเป็นยังไงกันบ้างนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามา เช็คพลังงาน ภาพรวมของเพื่อนๆในปี 2567 นะคะ เราจะมาดูส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สิว่า ภาพรวมของปีที่ผ่านมาเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับ ปี 2567 ที่ผ่านมาสำหรับชาวธนู เป็นปีแห่งการที่กวางว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะได้เจอเส้นทางที่เรารู้สึกว่ามันเป็นใช่ เส้นทางที่ มันถูกที่ถูกเวลา ถูกจังหวะจะโคลนนะคะเปิดมาด้วย 4 ดาบนะคะ 6 ถ้วย 9 เหรียญ High Priestess แล้วก็ Empress ใต้สำรับเป็น Hierophant อีก เป็นกวางรู้สึกว่าปี 67 ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นปีแห่งการตื่นรู้ของเพื่อนๆชาวธนูเลยก็ว่าได้ ต้นปีที่ผ่านมาเราใช้เวลาในการเยียวยา ปีก่อนหน้า 67 เนาะอาจจะเป็นปี 66 เนี่ย เพื่อนๆชาวธนูน่าจะผ่านอุปสรรคปัญหามาค่อนข้างเยอะ เราต้องการที่จะ ใช้เวลาในการเยียวยา หรือแม้กระทั่งว่าปี 67 ที่ผ่านมา เวลาส่วนใหญ่เราใช้ไปกับการทำความเข้าใจตัวเอง เราจะไม่ค่อยรู้สึกอยากเข้าสังคมเท่าไหร่ ต่อให้เราเป็นคนที่เคยมีเพื่อนเยอะ แต่ว่านะปีที่ผ่านมาเนี้ยเราไม่ค่อยอยากไปเข้าสังคม เราไม่ค่อยอยากที่จะไปปาร์ตี้กับใคร อยากใช้เวลาอยู่กับตัวเองทำความเข้าใจตัวเอง มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เพื่อนๆกำลังพยายามละทิ้งไปและก็รู้สึกว่า จนถึงสิ้นปี 67 เนี่ยเราสามารถละทิ้งบางอย่างได้แล้ว ก็คือ บางคนอาจจะมีเรื่องของความรักความสัมพันธ์ บางคนอาจจะเป็นเปลี่ยนงานไป หรือว่าบางคนแบบเปลี่ยน กลุ่มสังคม ปี 67 เป็นปีแห่งการเข้าใจตัวเอง แล้วก็ เดินหน้าไปสู่เส้นทางใหม่ ซึ่งเป็นเส้นทางที่ก็รู้สึกว่าตั้งแต่ช่วงครึ่งปีหลังมันต้นมาของ 67 เนี่ย ชาวธนูได้ค้นพบเส้นทางตัวเองที่ทำให้เรากลับมาเป็นคนที่เฉิดฉาย จากคนที่อาจจะเคยยึดติดในความรักความสัมพันธ์ หรือเคยเจ็บปวดมา เรากลับมาเป็นคนที่มีความสดใส independent ก็คืออิสระ เรามีอิสรภาพทางความคิดทางการเงิน เราอยู่ได้ด้วยตัวเอง เรามีความสุขกับสิ่งที่เราหามาหรือว่าสิ่งที่เราสร้างขึ้นเอง เราค่อนข้างที่จะเก็บตัว ทั้ง Hierophant ทั้ง High Priest เลยหรือบางคนได้เจอคู่ที่ใช่แหละ เป็นคู่ที่เหมาะสมกัน หรือบางคนได้เจองานที่ถูกใจงานที่ใช่ แล้วก็ มันเฉิดฉายมากๆเลย โดยเฉพาะในช่วง ปลายปลายปีเนี่ย ชาวธนูเรารู้สึกว่า เราเต็มอิ่ม abundance คือความอุดมสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นเราอาจจะหันกลับมารักตัวเองดูแลตัวเองมากขึ้นเป็นคนที่โดดเด่น เราก็น่าจะเป็นคนคือทุกคนนะคะมีความสวยความงามความหล่อในแบบของตัวเองอยู่แล้วแต่ว่า ยิ่งในช่วงปลายปีนี้เราเป็นคนที่โดดเด่นมีเสน่ห์มีความรักที่พร้อมจะมอบให้ทุกคน เป็นคนที่คือดูดีทั้งภายนอกภายในแล้วก็เป็นคนที่ด้วยความที่เราน่าจะยึดถือยึดหลักที่ อาจจะเป็นหลักของความดีหลักของความอดทนอะไรก็ตามที่มันดูอยู่ในศีลอยู่ในธรรมเนี่ย ซึ่งมันเลยส่งผลให้ครึ่งปีหลังที่ผ่านมา 67 ของชาวธนูเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีทิศทางที่ดีขึ้นแล้วก็ไปในเวที่ มันถูกที่ถูกเวลาควรค่าแก่ชาวธนูมากๆเลย โอ้ย เดี๋ยว ก่อนที่เราจะไปเช็คพลังงาน 68 นะคะเดี๋ยวกวางขอดูภาพรวม หน่อยสิว่าตัวตนของชาวธนูในปี 2568 นะคะ ตัวตนของเราจะเป็นยังไงบ้าง โอเคก็รู้สึกว่าอันนี้ความพูดตามหน้าไพ่เลยนะ หลายๆปีเดี๋ยวเรื่องความรักความสัมพันธ์ขึ้นด้วยนะคะ หลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ย ชาวธนูหลายๆคนอาจจะเคยมีตัวตนที่ชัดเจนมากๆอย่างเช่น ง่ายๆคือคำว่าอีโก้นั่นเองเราอาจจะเป็นคนที่ มีความคิดในแบบใดแบบหนึ่งค่อนข้างยึดมั่นถือมั่นในตัวเองค่อนข้างเยอะแต่ ตอนนี้เห็นไหมคะว่าอีโก้เนี่ยมันถูกตัดทลายหมดแล้วปี 2568 เป็นปีที่เราจะรู้แล้วว่าการยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างหรือแม้กระทั่ง สิ่งที่เราคิดว่าถูกเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นแต่เพื่อนๆจะใช้ logic หรือว่าความคิดที่เป็นเหตุเป็นผล ความเข้าใจผู้อื่นเข้าใจในสัจธรรมของโลกก่อนหน้านี้เราอาจจะเคยมองในมุมที่มันอาจจะไม่ได้กว้างมากนักหมายถึงอดีตที่ผ่านมานะคะแต่ปี 2568 เราจะค่อนข้างเปิดกว้างเราทำความเข้าใจ เราเรียนรู้ตัวเองเรียนรู้คนรอบข้างเรียนรู้ธรรมชาติ และเรากำลังเดินหน้าสู่ความฝันเพราะฉะนั้นปี 68 เป็นปีแห่งการที่ก้าวไปข้างหน้า ก้าวไปสู่จุดที่เราอยากจะเป็นอยากจะมีโดยที่เราตัดสิ่งที่มันเคยฉุดรั้งเราเพราะแน่นอนถ้าใครศึกษาในเรื่องของจิตวิญญาณจะเข้าใจว่าอีโก้เนี่ย คือตัวร้ายฉกาจที่สุดเลยที่ทำให้เราไม่สามารถไปจนถึงจุดที่เราต้องการได้เพราะมันจะคอยฉุดรั้งทำให้เราคิดว่าสิ่งนี้มันดีสิ่งนี้มันถูก การยึดติดหรือการยึดมั่นถือมั่นไม่ส่งผลดีกับใครแต่ตอนนี้เพื่อนๆตัดได้หมดแล้ว เราเข้าใจเราคือคนที่เข้าใจโลกมาปี 68 และ การที่พอเราไม่ยึดมั่นถือมั่นหรือไม่ได้มี pattern ที่ชัดเจนว่าสิ่งนี้สิ่งที่ดีคือแบบนี้ อันนี้คือไม่ดี พอเราตัดสิ่งเหล่านี้ไปได้เนี่ยเราเข้าใจความหลากหลายของธรรมชาติ หลายคนกำลังจะได้เจอความรักที่เราตามหาความรักที่เราคอยหรือความรักที่เรามีนี่แหละ มันกำลังจะเบ่งบานหรือบางคนจะได้เจองานที่ใช่อย่างที่กวางบอกว่า งานที่ใช่งานที่ถูกใจชีวิตอย่างที่เราต้องการชีวิตในฝัน เพราะฉะนั้นปี 2568 เป็นปีที่สดใสสำหรับชาวธนูมากๆเลยอะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูซิว่าสถานการณ์สำคัญเด่นๆนะฮะ ที่จะเกิดขึ้นกับชาวธนู ในปี 68 จะมีแล้วไพ่สวยมากนะคะ เปิดมาเป็นใบแรกคือ The Sun โอ้โหคุณว่า Hierophant มาอีกแล้วนะคะ ก็จะบอกว่าเป็นปีที่ปัง โอ้โห The Lovers ไม่อยากเปิดต่อแล้วนะคะ นี่ไพ่ Major Arcana ออกมาทั้งหมด 3 ใบ โอเค 8 ถ้วย ใต้สำรับเป็น 10 เหรียญปรบมือค่ะ ใครที่ดูไม่ถึงตรงนี้จะเสียใจมากๆเลย เหตุการณ์สำคัญที่จะเกิดขึ้นกับชาวธนูก็คือ 1 The Sun ความสว่างความสดใส เส้นทางที่สดใสรออยู่ชีวิตที่มันมีแต่ความสุข ความร่าเริงความแจ่มใส ก็รู้สึกว่าปีที่แล้วเป็นปีแห่งการเรียนรู้ ปีแห่งการตื่นรู้ แต่ปีนี้เมื่อเราตื่นรู้แล้ว เพราะฉะนั้นเราได้เจอแล้วอะเราได้เจอชีวิตที่ใช่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข ความรักอันเต็มล้น ก็รู้สึกว่าเพื่อนๆชาวธนูตั้งแต่เห็นพลังงานของปลายปี 67 แล้ว เราเป็นคนที่เต็มอิ่มในตัวเอง แล้วเรามีความรักรักตัวเองเรารักตัวเองสูงมาก แต่เราไม่ได้แค่รักตัวเองนะ เรารักตัวเองแล้วพร้อมที่จะมอบความรักนี้ให้ผู้อื่น หลายคนมีโอกาสมากๆ Hierophant ขึ้นคู่กับ The Lovers และ Queen ถือถ้วย 3 ใบนี้คือความรักล้วนๆ รักตัวเอง เจอความรักที่เป็นรักที่ใช่และเป็นรักที่มั่นคง 10 เหรียญอีกเข้ามาการันตีว่า ไม่ว่าจะเป็นความรักครอบครัว การสร้างรากฐาน ชีวิตของชาวธนูกำลังจะมั่นคงแล้ว ฐานเรากำลังจะมั่นคงไม่ใช่แค่ฐาน แต่เราสร้างฐานและ เขาเรียกปลายพีระมิดเนี่ยมันเห็นเค้าโครงของความสวยงาม สิ่งใดๆก็ตามที่มันเคยเป็นสิ่งไม่ดีเราพร้อมหันหลังเดินจากมา เพราะฉะนั้นเราไม่เหลือพันธนาการแล้วไม่ว่าจะเป็นตัวตนเก่าๆของเรา ความสัมพันธ์เก่าๆที่ไม่ดี หรือแม้กระทั่งงานที่มันไม่ตอบโจทย์ ตอนนี้ไม่มีแล้วสำหรับชาวธนูปี 2568 เป็นปีทอง เป็นปีแห่งการเริ่มต้นใหม่ เป็นปีแห่งความไฉไล เจิดจรัส อุดมสมบูรณ์ ประสบความสำเร็จ คือไพ่มันดีมากจนไม่รู้ว่าจะอ่านอะไร เพราะฉะนั้น แน่นอนว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับชาวธนูในปี 68 จะมีแต่สิ่งดีๆ และขอบอกเลยว่าสิ่งดีๆเหล่านี้ไม่ได้เกิดมาจากโชคช่วย แต่มันเกิดมาด้วยตัวตนของเราที่เป็นควีนถือถ้วยและ Hierophant เรายึดมั่นในความดี เรายึดมั่นในความรัก เรายึดมั่นในความสดใส และความมั่นคงที่เราพยายามสร้างมาตลอด เพราะฉะนั้น ปี 68 เป็นปีที่รุ่งเรืองมากๆ ที่นี่ขอดูแต่ละมิตินะคะ ขอพลังงานในเรื่องของการงานให้กับชาวธนูหน่อยค่ะ ขอดูเรื่องของการงานหน่อยโอ้โหการงานมาเปิดมาก็คือ คิงถือเหรียญเลยนะคะ ไนท์ถือเหรียญนะเป็นปีที่โอ้โห คือกวางจะบอกว่าไพ่ของชาวธนูปีนี้นะ คือไม่มีอะไรปังไปกว่านี้อีกแล้วดูไพ่ในเรื่องของการงานคิงถือเหรียญไนท์ถือเหรียญไนท์ถือไม้เท้า3ถ้วย ใต้สำหรับเป็นเด็กถือถ้วย เพื่อนๆจะได้เจองานของเราจะมั่นคงมากๆเป็นงานที่เรารู้สึกว่า เราทำแบบที่มันเหมือนชิลๆแต่มันเป็นชิลที่เราประสบความสำเร็จอะ เห็นคิงถือเหรียญคนนี้ไหมคะนั่งเหมือนสบายๆแต่เป็นสบายๆที่เงินไหลมาเทมา เพราะว่าเราเจองานที่ใช่ไงเราเจองานที่มันถูกจริต ถูกกับ skill หรือว่าทักษะความรู้ที่เรามีเพราะฉะนั้นเรามีความสุขกับการทำงานต่อให้งานไม่ได้ง่ายได้หมูนะคะเพราะว่ากว่าเราจะเป็นคิงถือเหรียญเนี่ย แน่นอนว่างานยากแต่มันเป็นงานยากที่มันถูกใจเราไงเพราะฉะนั้นเราจะเจองานที่ใช่เจองานที่มั่นคงและ เป็นการสร้างรากฐานที่มั่นคงมากๆในถือเหรียญคือการสะสมเห็นไหมคะว่า ทุกๆย่างก้าวที่เพื่อนๆเดินไปทุก step ของการทำงานเนี่ยมันคือการสะสมเหรียญทั้งนั้นและเป็นงานที่มีความสุขด้วยทั้งมั่นคงและมีความสุขเพื่อนๆจะมี passion ไอเดียใหม่ๆพุ่งกระจงกระจายไปหมดเลยแล้วมีความสุขและ happy ทุกวันเช้าที่เราตื่นมาไปทำงานเป็นเรามีความสุขทุกวันหรือแม้กระทั่งถ้าใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจดีมากๆโดดเด่นมากเพราะว่าคิงถือเหรียญเนี่ยเป็นตัวแทนของคนที่มีอำนาจเป็นเจ้าของเป็นผู้จัดการเป็นคนที่ เขาเรียกดีอะอยู่ในจุดที่สูงมีลูกน้องไม่บริวารแล้วมันก็เป็นงานที่เราแบบ เราสนุกอะมันไม่ใช่แค่ทำแล้วมั่นคงนะแต่เราสนุกและเพื่อนร่วมงานก็คือ support ดีมาก3ถ้วย จะมีความเป็นทีมเวิร์กทุกคนจะพร้อมร่วมมือร่วมใจกันเราจะได้เจอผู้ร่วมงานที่ใช่ คู่ partner ที่ดีหรือว่าคู่ค้าที่พร้อมจะ support กันและกันและเรายังได้เจอโอกาสใหม่ๆด้วยความที่เรามองโลกในแง่ดีด้วยความที่เรามีความสุขด้วยความที่เรามีความรัก เราเห็นอะไรก็เป็นโอกาสดีๆไปหมดเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานนี่คือแบบปังปุริเย่คือกวางยังไม่เห็นไพ่ไม่ดีเลย สำหรับชาวธนูตั้งแต่เปิดมานะคะอ่ะ กวางขอดูในเรื่องของการเงินหน่อยนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ3ไม้เท้า7ถ้วยนะคะ The Moon Magician โอ้โห คือกวางจะบอกว่าในเรื่องของการเงินนะโอกาสจะไหลคือมันจะมีโอกาสหลากหลายช่องทางมากๆจนเรารู้สึกว่าเราต้องเลือกอะเราแบบบางคนอาจจะมีความสับสนเพราะว่าโอกาสนี้ก็น่าจะทำเงินให้เราได้ดีโอกาสนี้ก็น่าสนใจ ทีเนี้ยเราอาจจะมีบางช่วงที่เรารู้สึกสับสนว่าเฮ้ย เราควรจะเลือกช่องทางไหนกันแน่อย่างบางคนแบบอาจจะมีการที่แบบทำงานแล้วก็เล่นหุ้นไปด้วยหรือทำธุรกิจกับเพื่อนไปด้วยแต่เราเก่งอะเราเก่งเรารู้คือมันจะมีความสับสนคือกวางรู้สึกว่าเงินไม่ขัดสนแน่นอนนะคะเพราะว่า Magician คือคนที่มีความเก่งความฉลาดเพื่อนๆสามารถที่จะหาช่องทางในการที่ทำให้ภาวะการเงินของเราอ่ะมันดีได้แต่สิ่งเดียวที่เห็นคือ เราไม่แน่ใจว่าเราควรที่จะแบบเฮ้ยยื่นมือไปคว้าโอกาสไหนทางการเงินกันแน่มันอาจจะมีช่วงจังหวะลังเลว่าเอ๊ะทำโปรเจกต์นี้ดีไหมรับจ็อบนี้ดีไหมหรือว่าทำอันนั้นดีไหมแต่แน่นอนว่าเรามีความฉลาดแล้วเราก็รอบรู้มากๆเนี่ย Magician คือคนที่เก่งเพราะฉะนั้นตอนนี้เพื่อนๆจะเป็นคนที่เรามีช่องทางในการหาเงินเยอะมากแต่สิ่งเดียวที่มันเกิดขึ้นคือเราแค่ไม่มั่นใจอะว่าเราสรุปแล้วเราควรที่จะแบบเฮ้ยโฟกัสไปที่จุดไหนหรือว่า ให้ความใส่ใจหรือว่าแบบให้ความสำคัญให้ priority กับ ไอ้ job ไหนหรืองานไหนหรือเรื่องไหนดีที่มันจะแบบหรือบางอย่างเพื่อนๆอาจบางคนอาจกำลังแบบว่าศึกษาในเรื่องของการเล่นหุ้นศึกษาในเรื่องของการทำธุรกิจศึกษาในเรื่องของการ ไม่รู้ว่าบริหารทรัพย์สินทีเนี้ยมันก็เยอะแยะไปหมดเลยมันก็อาจจะมีความสับสนได้แต่ว่า เพื่อนๆน่ะทุกสิ่งที่เพื่อนๆทำในเรื่องของการเงินน่ะมันคือการมองไปอนาคตข้างหน้าเห็นไหมคะว่า ทั้ง3ไม้เท้าและ2ไม้เท้าคือการมองไปอนาคตข้างหน้าเราต้องตัดสินใจนะว่าเราจะไปเวไหนดีแต่ทีเนี้ยเพราะว่า option มันเยอะมากเลย7ถ้วยคือแบบอันนี้ก็น่าสนใจอันนู้นก็น่าสนใจมันก็จะมีความวิตกกังวลว่าถ้าเราตัดสินใจไปมันจะดีไหมแต่เราฉลาดค่ะไม่ต้องกังวลไป ด้วยสมองอันชาญฉลาดของชาวธนูแล้วเนี่ย ไม่เหนือบ่ากว่าแรงเพราะฉะนั้นทั้งเรื่องของการเงินการงานคือดีไปหมดเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์กันหน่อย โอ้คิงถือดาบนะคะโอ้อ่ะก็รู้สึกว่า สำหรับความรักความสัมพันธ์นะหลายๆคนเนี่ยอาจจะ เขาเรียกดีอะถ้าใครที่มีประสบการณ์ที่ไม่ดีในปีที่แล้ว ปีนี้เราดูเป็นคนที่แบบเราเก่งอะเราฉลาดอะคือเราแบบว่าเราเก่งในเรื่องของการทำงานชาวธนูถ้าเป็นคนโสดมีเสน่ห์มากๆแต่มันจะไม่ใช่เสน่ห์ที่เราไปโปรยใครนะ มันเป็นเสน่ห์ที่มาจากเห็นไหมคะว่าคิงถือดาบคนนี้คือแบบหลายๆคนก็จ้องมองเราอะคือแบบว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงหรือว่าคนรอบข้างเนี่ย เขาเห็นถึง power เห็นถึงความมีพลังเห็นความโดดเด่นของความเก่งกาจของความแบบ เวลากวางเห็นภาพของคนที่นั่งทำงานแล้วก็อยู่ในที่ประชุมแล้วก็แบบเวลาพูดอะไรมันก็ดูโชะโชะเวลาที่ เขาเรียกอธิบายแผนงานอะไรมันก็ดูแบบมันดูเข้าใจมันดูราบรื่นมันดูแบบน่าสนใจไปหมดมันมีเสน่ห์มากๆ แต่สิ่งปัญหาอย่างเดียวคือชาวธนูอาจจะมีเรื่องบางอย่างที่ยังหลอกหลอนอยู่ในใจ ยังมีบางอย่างที่เราอาจจะยังเสียใจหรือว่านึกเสียดายในอดีตที่ผ่านมามีความคิดถึงนะก็มีความรู้สึกว่าเรามีความคิดถึงให้กับใครบางคนถ้าคนสำหรับคนที่ยังมีประสบการณ์เก่าๆที่ไม่ดีแล้วยังไม่ได้เริ่มต้นใหม่นะคะ เรายังค่อนข้างกลัวความสัมพันธ์แต่สำหรับคนที่มีคู่เนี่ยก็มีความรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้ดูหวานแหววเท่าไหร่เพราะว่ามันมีเรื่องงานเรื่องนู้นเรื่องนี้ที่ทำให้เราแบบ ต้องไปบุกบ่าฝ่าฟันแต่ ถ้าคนที่มีคู่แล้วก็รู้สึกว่าเราเจอคนที่ใช่แล้วนะ เจอคนในแบบที่เราต้องการแบบที่เราตามหานี่แหละแต่ว่า อาจจะเคยทะเลาะเบาะแว้งกันมาก่อนหรือเปล่ามันยังมีความระแวดระวังอยู่ในใจอยู่ หรือว่ามีความกลัวหรือว่า มีความรู้สึกที่แบบเอ๊ะมันจะกลับไปทะเลาะกันเหมือนเดิมไหมแต่ สุดท้ายแล้วเพื่อนๆ จะมองความสัมพันธ์นี้เปลี่ยนไปมุมมองความสัมพันธ์ไอ้ความรักความสัมพันธ์สำหรับคนมีคู่ ก็รู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะและเราจะมองเห็นโอกาสดีๆในความสัมพันธ์มากขึ้น สำหรับคนที่มีคนคุยความมองว่าเราอาจจะ เขาเรียกไงดีอะมันยังมีภาวะของการที่แบบ ความว่าเราเจอคนที่ใช่แล้วนะแต่ใจเรายังไม่มั่นใจมันก็เลยอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของสำหรับคนที่มีคนคุยเนี่ย มันยังไม่ได้ดูเป็นรูปเป็นร่างเท่าไหร่แต่ถามว่าแล้วเราเองก็ดูมีความเก๊กๆในทีคือหมายความว่าเราก็ไม่ได้แสดงออก ด้วยความรู้สึกมากนักแต่ เราค่อนข้างมั่นใจนะว่าคนนี้เป็นคนที่ใช่แต่ในปี 2568 เนี่ยถามว่าถ้าเรามีคนคุยแล้วจะชัดเจนในปี 68 ไหม ก็มันไม่ได้ขึ้นนะว่ามันจะมีความชัดเจนแต่ มันจะมีเราจะได้เห็นมุมมองใหม่ๆของคนที่เรากำลังมีความสัมพันธ์อยู่ด้วย หรือถ้าเกิดว่ามันอาจจะแบบไม่ใช่แค่คนเดียวอะ ความรักความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาในปี 68 จะทำให้เราได้เรียนรู้และมีมุมมองใหม่ๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงปลายปลายปี เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์ ก็อาจจะไม่ใช่ปีที่โดดเด่นขนาดนั้น แต่ความรู้สึกว่ามันมีสัญญาณของการที่เราเจอคนที่ใช่ สัญชาตญาณภายในของเราจะบอกว่าคนเนี้ยคือคนที่ใช่ แต่ว่าตัวเราอะ พร้อมที่จะไปคว้าหยิบความสัมพันธ์นั้นมาแบบทำให้มันเกิดขึ้นได้จริงไหม อันนี้ต้องอยู่ที่เรา ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำหน่อยสิ คำแนะนำให้กับชาวธนู ในช่วงปี 68 คำแนะนำก็คืออย่าพยายามที่จะมีความขัดแย้งกับใคร ให้เราใช้ความรัก แล้วอย่างที่กวางบอกอะจริงๆเราเจอเนื้อคู่แล้วนะ สัญญาณมันชัดมากๆเลยตั้งแต่เปิดพลังงานภาพรวม เราเจอแล้วคนที่ใช่เพียงแต่คนคนนี้ เป็นคนเหมือนคนในฝันนะ แต่เคยเห็นไหมว่าเรามีลักษณะ คนในฝันอยู่แบบหนึ่ง แต่เวลาที่เราเจอจริงๆเนี่ย ลักษณะอาจจะเป็นอย่างนี้ ภายนอกอะหมายความว่าด้วยรูปลักษณ์ภายนอกอาจจะไม่ใช่คนในสเปค แต่ว่านิสัยเนื้อแท้ภายในอาจจะใช่ หรือ ภายนอกใช่สเปค แต่พอเข้าไปดูเนื้อแท้ภายในอะ ไม่ใช่อย่างที่เราคิด แต่เป็นคนที่เข้ากับเราได้ดี บางคนอาจจะเคยคิดว่าเฮ้ยสเปคของเราอ่ะจะต้องเป็นแบบขาวตี๋เป็นคน คุยเก่งยิ้มง่าย แต่เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอะ คนในฝันของเราจริงๆอะ ตรงนี้มันอาจจะเป็นแค่ภายนอก แต่สิ่งที่เราต้องการภายในมากกว่าคือคนที่มีความคิดเป็นตรรกะเหตุผล มีความมั่นคงทางอารมณ์ หรือว่าบางคนที่ตัดสินใจได้ดี ถึงแม้ว่ามันจะแตกต่างกับเราหรือแตกต่างจากสิ่งที่เราเคยคาดหวังเพราะมันเป็นเหมือนขาวกับดำแต่มันคือความแตกต่างที่ลงตัวแล้วมันสามารถเติมเต็มให้เรา กลายเป็นคนที่ เต็มมากขึ้น แล้วก็คนคนนี้ถ้าเราเปิดใจนะ เราจะรู้ว่ามันจะเป็นการสร้างความมั่นคงนะวันนี้เราจะเหมือนกับว่าเราเห็นแค่เนี้ยว่าเฮ้ยมันดูไม่น่าสนใจอะต้นไม้มันเล็กมากเลยแต่ขอให้รู้ไว้ว่าข้างในเนี่ยรากฐานมันมั่นคงมากๆ เพราะฉะนั้นคนที่มีคนคุยหรือว่ารู้สึกว่าไม่มั่นใจกับความสัมพันธ์นี้หรือแม้กระทั่งคนที่มีแฟนแล้วแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะมันใช่หรือเปล่า ขอให้เราปลดปล่อยสิ่งเดิมๆที่เราเคยยึดถือเหมือนที่กวางบอกตั้งแต่ต้นคลิปว่าบางคนอาจจะมีแพทเทิร์นบางอย่างในใจ ถ้าเราตัดตัวตนเดิมๆของเราได้ หรือตัดความสัมพันธ์เดิมๆที่มันเคยหลอกหลอนอยู่ในใจแล้วทำให้เรากลัวความสัมพันธ์อะ ถ้าเราพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปโดยที่ไม่หันไปมองสิ่งเก่าอีกอะ เพื่อนๆจะรู้ว่า มันจะเป็นเหมือนการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สวยงาม คือบางคนอาจจะต้องแบบ ไม่คิดไม่คาดฝันเลยว่าคนแบบเนี้ยจะเป็นคนที่เข้ากับเราได้ หรือบางคนแบบคิดมาตลอดว่าเราชอบคนสุขุมนุ่มลึก แต่พอมาเจอคนคนนี้ที่เป็นคนร่าเริงแจ่มใส กลับกลายเป็นว่าทำให้เรากล้าเปิดใจ แต่มันก็มีความลังเลว่าหรือว่าเราอาจจะเคยมีประสบการณ์ไม่ดีกับคนที่ friendly เราเจ้าชู้ สุดท้ายถ้าเรายอมปลดปล่อยความคิดเดิมๆไปอ่ะ คน friendly หรือว่าคนที่เป็นคนที่จะ พูดเล่นกับทุกคนได้อ่ะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนเจ้าชู้เสมอไป นิ่งๆอาจจะเจ้าชู้ก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราแบบ สามารถยึดติดหรือว่าเลิกวิตกกังวล สถานการณ์ความเป็นจริงอยู่ตรงนี้ แต่สิ่งที่เราเห็นในกระจกอะโหมันน่ากลัวมากเลยเราถูก พันธนาการถูกมัดถูกปิดตา แต่ในความเป็นจริงอะ เรายังมีอิสระในการตัดสินใจ เพราะฉะนั้น เป็นปีที่ดี เป็นปีที่สดใส แล้วก็ที่สำคัญคือการงานปังมากๆ แล้วก็เป็นการสร้างรากฐานที่มั่นคง และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เพื่อนๆได้เจอความรักที่ดีแล้ว เพียงแต่ว่าเราจะพร้อมที่จะเปิดใจเรายื่นมือไปคว้าความรักนี้ไว้ได้หรือไม่ก็ เป็นกำลังใจให้กับชาวธนูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์